สำหรับผู้เล่น Roblox แล้วอีก map หนึ่งที่เป็นที่นิยมในขณะนี้และไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Doors เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวสยองขวัญแล้วเนี่ยนี่ก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่จะทำให้คุณได้ตกใจไปพร้อมกับเพื่อนๆได้มากสุดถึง 12 คน เกมนี้เป็นเกมที่จะให้เราเดินผ่านประตูทั้ง 100 บาน เข้าไปในห้องที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอกับปีศาจตัวไหนกันแน่ แถมยังเป็นเกมที่มีปีศาจที่ค่อนข้างหลากหลาย เพราะฉะนั้นเกมคุณภาพแบบนี้ช่อง BosChoo ก็คงจะไม่พลาดรวบรวมรายชื่อปีศาจและเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการผ่านปีศาจแต่ละตัวของ map นี้มาฝากเพื่อนๆด้วย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ปีศาจตัวแรกกันเลย นั่นก็คือ HIDE เป็นปีศาจที่คุณจะต้องเข้าไปหามันเท่านั้น เพราะมันอยู่แค่ในตู้เสื้อผ้า มันจะโผล่มาก็ต่อเมื่อเราอยู่ในตู้เสื้อผ้านั้นนานเกินไป โดยเราจะมีเวลาอยู่ในตู้เสื้อผ้านั้นไม่เกินประมาณ 20 วินาทีเท่านั้น ก่อนที่มันจะถีบเราออกมาจากตู้ พร้อมกับ damage ประมาณ 45%ของหลอดเลือดเรา แต่ผลของ HIDE หรือว่าปีศาจตัวนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับเราในประตูที่ 50 แล้วก็ 100 ที่เราจะต้องเจอกับบอสที่มีชื่อว่าฟิกเกอร์